ข้อเรียกร้องของลูกค้าพม่าได้นั้นเราจะต้องมีความเชื่อมั่นแล้วเรามีการติดต่อสื่อสารกับคนพม่าอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ ให้เขา มีความพึงพอใจในเรื่องของการบริการของเราอย่างกรณีที่อาจารย์เล่าให้ฟังว่าประเทศไหนนะจีนใช่ไหมฮะที่อีเมลไม่ตอบโทรศัพท์ไม่รับอะไรเนี่ยพม่าก็อย่างนี้นะครับโทรศัพท์เนี่ยรับแต่อีเมลเนี่ยไม่ตอบผมคุยกับผู้ประกอบการเยอะแยะเลยเพราะว่า 3-4 ปีเนี่ยก็มีเพื่อนๆคนไทยเนี่ยเข้าไปพบหลายร้อยบริษัท เขาก็เล่าให้ฟังว่าเอ๊ะทำไมเมลไปไม่ตอบเลยบอกเป็นอย่างนี้ฮะเมลไปไม่ตอบนะ นอกจากว่าถ้าหากว่าท่านโทรเข้าไป อันนั้นเขารับสาย คือเรื่องพวกนี้เนี่ยมองในแง่ของไอ้มารยาททางการค้าบางทีเราจะดูว่ามันแย่ อะไรค้าขายกันอย่างนี้ได้ยังไงแต่ เรื่องอย่างนี้เนี่ยเรามองอีกด้านหนึ่งญี่ปุ่นมันก็ทำไม่ได้ ฝรั่งมาค้าขายกับเราแข่งกับเราอย่างนี้ไม่ได้เราเนี่ยได้เปรียบไม่ตอบไม่เป็นเรายกหูโทรแล้วที่บ้านเราก็มีคนพูดภาษาพม่าได้นะเยอะแยะแล้วก็ถ้าหากว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเราบินไปเลยเดี๋ยวนี้ค่าเครื่องบินก็ไม่กี่พันบาทตรงนี้เป็นข้อได้เปรียบของเรา คือผมพูดเนี่ยผมอยากจะให้กำลังใจกับเพื่อนผู้ประกอบการที่ท่านจะลุกเข้าตลาดพม่านะผมพูดเนี่ยผมจะให้ภาพทั้งสองด้านว่า มันมีโอกาสอยู่แล้วพม่ามีความคาดหวังในเรื่องของความร่วมมือแล้วก็ supply สินค้าจากประเทศไทยนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยที่เขามีอุปสรรคมีจุดอ่อนเนี่ยมันก็จะเป็น กำแพงขวางกั้นทำให้คู่แข่งของเราเนี่ยแข่งกับเราได้ยาก เราต้องพยายามนะครับแม้ว่าอุปสรรคมันจะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ขณะเดียวกันเดี๋ยวก่อนลืมผมได้ มีสไลด์อันหนึ่งนะครับ จะฝากไว้ที่อาจารย์สายันถ้าเผื่อว่าสไลด์นี้ในอนาคตเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับ ทาง ผู้เข้าร่วมสัมมนาคืออันนี้เป็นรายงานการประชุมเมื่อวานนี้เองนะครับทางสภาหอการค้าจากพม่าเนี่ยมาประชุมกับสภาหอการค้าไทยที่โรงแรมพลาซ่าแอทธินีเดี๋ยวผมจะทิ้งสไลด์นี้ไว้ให้เลย จะไม่บอกอันนี้มีอะไรนะครับก็ไปอ่านเอาดูเพราะว่ามันจะมีเรื่องของ
อาจารย์อย่าทิ้งนะเดี๋ยวไม่มีใครเก็บเอาเป็นว่าฝากผมไว้ที่
ฝากไว้ที่อาจารย์สายันใครอยากได้ก็ติดต่ออาจารย์สายันแล้วกันนะครับเพราะผมเพิ่งได้มาเมื่อคืนนี้เองเขาประชุมเสร็จปุ๊บทางเลขาธิการสภาหอการค้ากับทางประธานหอทางผู้สอดเขาเอามาให้เลย